นี้ถ้าเกิดเราแต่งตัวด้วยแฟชั่นจัดแฟชั่นจ๋าเกินไปอะค่ะ มันก็จะทำให้เสื้อผ้าล้นตู้ พอเสื้อผ้าล้นตู้แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้จะใส่อะไร แล้วก็บางทีไอ้เสื้อผ้าที่เราซื้อมาค่ะ ที่มันล้นตู้ของเราเนี่ย เราจะแบ่งไปไหน เราก็เอาไปให้คนอื่น เขาก็จะเอาไปใช้งานต่อได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราซื้อเสื้อผ้าที่ไม่เน้นคุณภาพนะคะ เราอะเน้นแต่ปริมาณ พอเราเน้นแต่ปริมาณแล้วทีนี้เสื้อผ้าบางตัวเกิดเราเอาไปให้เขาแล้วเขาไม่ใส่เขาเอาไปทิ้ง มันก็จะเกิดขยะนะคะ เกิดขยะก็คือจะทำให้มันภาวะบ้านเราอะค่ะ เกิดการทิ้งขยะเยอะเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นจุดใหญ่ใจความของกิ๊กเลยนะคะ ที่มาทำตรงนี้ก็คือเราจะต้องใส่เสื้อผ้าที่มีคุณภาพที่เหมาะกับเราและเสื้อผ้าของเราต้องยั่งยืนค่ะ แล้วทีนี้ก็ผ้าทุกตัวนะคะที่เป็นของเราก็จะต้องอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเราที่มันเหมาะกับเรา และเวลาที่เราแต่งตัวออกจากบ้านในแต่ละวันในแต่ละครั้งนะคะ เสื้อผ้าของเราก็จะหาง่ายค่ะ ในตู้เสื้อผ้าของเราไม่ทับไม่ถมนะคะ เสื้อผ้าที่มันทับมันถมมากเกินไปในตู้เสื้อผ้าของเราอะค่ะ ถ้าเกิดใครเอาเสื้อผ้าไว้ในห้องนอนนะคะ ถ้าเกิดเราเอาเสื้อผ้าไว้ในห้องนอน ก็ยิ่งจะทำให้ มีฝุ่นนะคะ แล้วก็มีฝุ่นละอองอะไรที่แบบว่ามันเป็นมลภาวะต่อระบบทางเดินหายใจของเรา หวังว่าอยากจะชวนสาวๆที่ชอบการแต่งตัว เป็นแนวแฟชั่นหรือว่าปกติเราก็แต่งตัวกันอยู่แล้ว ให้หันมามองว่าการใส่เสื้อผ้าการแต่งตัวของพวกเรานั้น พวกเราจะต้องลดโลกร้อนไปด้วยกันค่ะ ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการใส่เสื้อผ้ากันค่ะ เสื้อผ้าในตู้ของเรานะคะ จะต้องไม่เยอะเกินไปค่ะนะคะ